ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการขายของออนไลน์นะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับที่ผมติดค้างพวกเราไว้ว่าจะมาทำคลิปอธิบายขั้นตอนทีละ step ตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทางนั่นก็คือไปจนถึงมือของลูกค้านั่นเองนะครับซึ่งเราก็เข้าเนื้อหากันเลยนะครับมาดูกันว่ามันมีส่วนประกอบไหนบ้างนะครับที่มันสำคัญมากๆเกี่ยวกับการขายออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ที่กำลังเริ่มต้น นะครับแล้วอยากจะหารายได้เสริมแต่ปัญหาหลักๆของมือใหม่ก็คือว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนเพราะว่าช่องทางขายทุกวันนี้มีเยอะซะเหลือเกินเราจะหาสินค้าตรงไหนแล้วจะเอาไปทำอะไรต่อแล้วลงขายยังไงลงขายแล้วเราต้องทำแบบไหนต่อซึ่งลำดับขั้นตอนตรงนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังลังเลก็คือหาจุดเริ่มต้นไม่ได้พอเริ่มต้นได้แล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะเดินทางไปตรงไหนต่อนะครับซึ่งความรู้เนี่ยก็มีเยอะแต่ว่าไม่มีใครมาเรียงลำดับให้เรานะครับ ซึ่งนะครับที่ผมอยากจะมาพูดถึงวันนี้ก็มีอยู่2ส่วนใหญ่ๆนะครับก่อนที่มือใหม่เนี่ยจะเข้าไปในตลาดขายของออนไลน์นะครับซึ่งก็คือ1เลยวิธีคิด เนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะว่า1คนที่เพิ่งเริ่มเนี่ยหรือว่าคนที่อยากจะขายของออนไลน์ใหม่ๆเนี่ยเขาชอบคิดว่ามันง่ายนะครับแต่พอเข้ามาแล้วทำ2วันทำไม่ได้ก็ล้มเลิกไปนะครับ ก็ผมบอกก่อนนะครับว่ามันไม่ง่ายแล้วช่องทางที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้มันเป็นช่องทางฟรีทุกช่องทางนะครับแล้วสินค้าเนี่ยก็หาง่ายนะครับ ต่อมา วิธีคิดที่เราตกม้าตายหรือว่าพลาดกันเยอะก็คือว่าทุกวันนี้คนเขาขายกันเยอะแล้วนะครับใครจะมาซื้อของเราเนาะก็คือวิธีคิดนี้เป็นวิธีคิดที่ผิดมากๆเลยนะครับคนขายเยอะก็จริงแต่ว่าคนซื้อเยอะก็ยังเยอะอยู่นะครับเช่นตัวอย่างแม่ของผมนะครับเขาไม่เคยซื้อของใน Lazada Shopee เขาก็ยังซื้อของใน Facebook เหมือนเดิมแล้ว Facebook เนี่ยเขาก็ยังดูคลิปดูรูปภาพแล้วก็ทักไปต่อรองราคากับพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ดูไลฟ์สดด้วยนะครับอันเนี้ยซึ่งให้เราดูกลุ่มลูกค้าด้วยว่ากลุ่มลูกค้าเราเนี่ยอยู่ที่ไหน เนาะเช่นถ้ากลุ่มคนแก่หน่อยก็อาจจะยังอยู่ใน Facebook นะครับแล้วก็ถ้าวัยรุ่นเนี่ยอาจจะอยู่ที่ TikTok Shopee หรือว่า IG นะครับซึ่งตรงนี้เราต้องมองว่ากลุ่มลูกค้าเราอยู่ที่ไหนถ้าเราเอาของวัยรุ่นเนี่ยมาขายในช่องทางที่วัยรุ่นไม่อยู่เนี่ยก็ไม่มีคนซื้อเนาะซึ่งเราต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็คำถามต่อมาก็คือทำไมทุกวันนี้ผมก็ออกมาสอนแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการไปรับสินค้าราคาถูกจาก Shopee หรือว่าจากโกดังจีนหรือว่าจากจีนนะครับก็คือสั่งของเว็บตรงจากจีนเลยแล้วก็นำเข้าเองราคามันก็จะถูกกว่าก็จะมีหลายๆคนตั้งคำถามขึ้นมาว่าบอกขนาดนี้เขาก็ไปซื้อต้นทางกันเองแล้วดิซึ่งบอกตามตรงนะครับมันไม่ใช่ทุกคนว่าจะสั่งของจากจีนเข้ามานะครับเช่นไม่ว่าจะเรื่องการรอของภาษีนำเข้าทุกสิ่งภาษานะครับค่าเงินแล้วก็ระยะเวลาการรอของผ่านกรมศุลอะไรพวกนี้มันมีปัจจัยหลายอย่างที่ เขาไม่อยากรอหรือว่าไม่อยากรองรับความเสี่ยงเรื่องสินค้าไม่ตรงปกนะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็แล้วแต่ปัจจัยบางคนเนี่ยทำไมไม่สั่งของบน Shopee ก็เพราะว่าบางคนเนี่ยยังชอบพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าอาจจะซื้อผ่านไลน์อาจจะซื้อผ่าน Facebook เพราะว่ามันพูดคุยได้นะครับแล้ว Shopee เนี่ยมันเป็นการตลาดเชิงรับ Facebook เนี่ยเป็นการตลาดเชิงรุกมันแบ่ง target คนละกลุ่มกันเลยนะครับอันเนี้ยก็แบ่งบอกกันไปก่อนนะครับว่า ความต้องการเนี่ยมันแตกต่างกันเนาะ โอเคเอาแค่คร่าวๆก่อนนะครับต่อมาเนี่ยนะครับเรามาดูก่อนตามรูปที่ผมเอาขึ้นนี้นะครับก็คือว่า นี่นะครับเป็นลำดับขั้นตอนการเดินทางของเราที่เราจะเริ่มต้นขายของออนไลน์นะครับ ซึ่งจุดเริ่มต้นของเราเนี่ยก็คือผู้ที่สนใจขายของออนไลน์เลยนะครับอาจจะอยากหารายได้เสริมอยากจะมีเงินนู่นนี่นั่นนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ถ้าใครไม่ทำออนไลน์นะครับพูดว่าเลยครับเสียโอกาสมากๆเพราะว่าใช้เวลาแค่นิดเดียวตอนที่ผมเริ่มต้นทำออนไลน์นะครับผมใช้เวลาว่างหลังเลิกงานนะครับไม่กี่ชั่วโมงแต่ว่าต้องขยันหน่อยนะครับเพราะว่าจุดเริ่มต้นของเราเนี่ยมันต้องเริ่มต้นด้วยช่องทางฟรีด้วยความที่เราเป็นมือใหม่ไม่มีความรู้นะครับเราต้องสะสมประสบการณ์แล้วก็ความรู้ทักษะต่างๆเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับตอนที่ผมเริ่มทำออนไลน์ใหม่ๆเนี่ย ผมเริ่มแบบที่กำลังจะสอนพวกเราต่อไปนี้แหละ จุดเริ่มต้นของผมก็เป็นแบบนี้แล้วพอผมเก็บ กำไรจากส่วนนี้ได้นะครับผมก็เอาไป ยิง ad ซึ่งการยิง ad เนี่ยมันต้องมีเงินลงทุนนะครับในการซื้อ ad แล้วลูกค้าก็จะเห็นสินค้าเรามากขึ้นนะครับพอทำแบบนั้นเนี่ยความเสี่ยงมันก็เยอะขึ้นไม่ว่าจะเป็นการสต็อกสินค้า ต้นทุนในการยิง ad นะครับ ผมก็เลยอยากจะแนะนำว่าให้เราเนี่ยที่เป็นมือใหม่เนี่ยลองในช่องทางที่ผมกำลังจะแนะนำเนี่ยต่อไปก่อนก็คือช่องทางฟรีแล้วก็แหล่งหาสินค้าเนี่ยเราเริ่มจากสินค้าใกล้ตัวได้อย่างที่ผมเนี่ยหาจากโกดังของเล่นหรือว่าหาจากถ้วยเซรามิก หาจากต้นไม้ต้นแคคตัสอะไรพวกนี้นะครับซึ่งสินค้าพวกนี้มันอยู่ใกล้ตัวเราอยู่แล้วนะครับรวมถึงแม้ว่าสินค้ามือสองที่ตามแถวบ้านผมเนี่ยเขาจะมีตลาดนัดของ Big C นะครับมันจะมีตลาดที่รวมสินค้าราคาถูกไว้เยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเราก็ไปคัดเอาได้นะครับแถวตลาดโรงเกลือโบเบ้สำเพ็งอะไรพวกนี้นะครับถ้าใครอยู่ใกล้แหล่งแบบนี้ เราสามารถไปหาสินค้าใกล้ตัวพวกนั้นได้เนาะ เรามาดูกัน นี่นะครับกลุ่มจุดเริ่มต้นของเราก็คือกลุ่มผู้ที่สนใจค้าขายออนไลน์นะครับแล้วทีเนี้ยค้าขายออนไลน์เนี่ยเราต้องมีอะไรบ้างนะครับถ้าเราดูตาม framework ที่ผมขึ้นแสดงบนหน้าจอนี้นะครับคือว่าหนึ่งเลยเราเป็นบุคคลธรรมดาเราต้องหาสินค้า มาขายให้ลูกค้านะครับ แล้วสิ่งที่เราจะต้องคิดต่อก็คือว่าสินค้าเนี่ยคืออะไรแล้วลูกค้าเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับลูกค้าเนี่ยก็อยู่ตามแพลตฟอร์มต่างๆที่เรา รู้จักกันอยู่แล้วนะครับหนึ่งเลยพอเรามาเจอสินค้านะครับ สินค้าเนี่ยผมจะแบ่งออกเป็น2เลเวลก็คือ2 part หนึ่งเลยก็คือออฟไลน์2เลยก็คือออนไลน์นะครับ ออฟไลน์เนี่ยเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับร้านของมือสอง ห้างสรรพสินค้าของลดราคาอะไรพวกนี้นะครับห้างสรรพสินค้าเนี่ยเราจะไปใช้ก็ต่อเมื่อมันมีโปรโมชั่นลด 20% ลด 30% นะครับซึ่งตอนนั้นก็จะมีหลายๆเคสที่ผมเคยรู้จักที่เขาเอาพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าหม้อทอดอะไรอย่างเงี้ยครับที่เขาลดราคาจาก 2,000 เหลือ 1,500 อะไรแบบนี้ครับ แล้วไปถ่ายรูปมาแล้วเอาไปขายบน Marketplace นะครับ ต่อนะครับก็จะมีร้านค้าใกล้บ้านโรงงานโกดังสินค้าต่างๆนะครับให้เรานึกก่อนเลยว่ามันมีสินค้าอะไรบ้างนะครับที่อยู่ใกล้ตัวเราเรานะครับอย่าเพิ่งไปคิดแทนลูกค้าว่าใครจะมาซื้อนะครับเรามาดูตัวอย่างกันนะครับนี่เป็นใบไม้นะครับแล้วนี่เป็นปุ๋ยแล้วนี่เป็นเห็ด นะครับแล้วนี่ก็เป็นอิฐบล็อกนะครับซึ่งของพวกนี้มันมีอยู่ทั่วไป ยกตัวอย่างนะครับใบไม้เนี่ยเกิดยอดขายหลักหมื่นหลักแสนเลยนะครับใบไม้เนี่ยเขาเอาไปขายให้ใครก็คือกลุ่มคนที่เลี้ยงปลากัดนะครับซึ่งมันมีความต้องการอยู่แล้วแล้วเห็ดล่ะครับเห็ดก้อนเนี่ยก็ยังมีคนซื้อเป็นหมื่นเป็นแสนเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ อีคอมเมิร์ซหรือว่าของ Facebook นะครับ แค่เห็ดนะครับก้อนละ8บาท9บาทนะครับซึ่งเหตุผลเนี่ยเวลาเราจะไปซื้อที่ฟาร์มใหญ่เนี่ยเราต้องซื้อเป็นพันหลายพันอย่างนี้เนาะแต่ว่าถ้าเราสั่งออนไลน์เนี่ยเราเอาแค่ก้อน2ก้อนเขาก็ส่งอย่างนี้ครับแล้วก็มีอีกหลายๆอย่างที่สินค้าที่แปลกๆแบบว่าไม่น่าจะขายได้แต่ก็ยังขายได้นะครับกลับมาที่รูปของเราก่อนนะครับ นี่ก็คือสินค้าใกล้บ้านก่อนเริ่มต้นเลยหาอะไรก็ได้นะครับเปิดตู้เสื้อผ้าออกมีเสื้อผ้าเอาไปโพสต์ลงขายบนช่องทางฟรีอย่างเงี้ยก็ได้นะครับขายได้หมดทุกอย่างก็อ่านกติกาของทุกแพลตฟอร์มนะครับต่อมาเราก็มาดูช่องทางของการหาสินค้าออนไลน์นะครับ ก็จะมีช่องทางของ Shopee Lazada 1688 Tmall Taobao แล้วก็ AliExpress นะครับซึ่งที่ผมใช้อยู่ประจำก็จะมี Shopee กับ Lazada นะครับซึ่งที่เหลืออีก4ตัวเนี่ยมันจะเป็นช่องทางการนำเข้าจากจีนซึ่งเราสามารถนำเข้าเองหรือว่าผ่านชิปปิ้งก็ได้ซึ่งทุกวันนี้การนำเข้าเนี่ยมันแสนง่ายนะครับแต่สิ่งที่เราต้องระวังก็คือการ QC สินค้าเพราะว่าทางโกดังจีนเนี่ยชอบส่งสินค้าไม่ตรงปกหรือว่าสินค้าไม่ได้คุณภาพเราต้องขอดูกับเขาก่อน เนาะ ซึ่งพอเราย้อนกลับมาแล้วเราได้สินค้าแล้วสิ่งที่เราทำก็คือถ้าเป็นออฟไลน์นะครับให้เราถ่ายรูปซึ่งลำดับเลเวลการไหลย้อนกลับของสินค้านะครับก็คือให้เราเนี่ยหาสินค้าออฟไลน์แล้วทีเนี้ยเราได้สินค้าออฟไลน์เนี่ยให้เราไปหาย้อนกลับไปที่ออนไลน์ ออนไลน์เนี่ยเราก็จะอยู่ที่ออนไลน์ที่ไทยนะครับแล้วให้ย้อนกลับไปที่จีนอีกนี่นะครับมันก็จะเป็นลำดับการย้อนกลับของราคาตั้งแต่ราคาแพงราคากลางแล้วก็ราคาถูกซึ่งออฟไลน์หน้าร้านเนี่ยอาจจะแพงนะครับแล้วออนไลน์ของ Shopee เนี่ยมันก็เป็นโกดังของคนจีนนั่นแหละ เนาะคนจีนก็ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยคนจีนมาตั้งโกดังที่ไทยเยอะแล้วเขาเอาสินค้ามาด้วยนะครับค่อนข้างเยอะเลยแล้วพอเราหาสินค้าที่ Shopee เนี่ยเราก็หาย้อนกลับไปที่จีนนะครับเราก็จะได้ต้นทุนสินค้าที่ ถูกมากๆนะครับ เนี่ยก็จะเป็นลำดับเลเวลการหาสินค้าก็คือตั้งแต่ 1 2 3 นะครับ เริ่มจากที่ออฟไลน์แล้วก็มาออนไลน์แล้วก็ไปนำเข้าที่ต่างประเทศนะครับ พอเราได้ลำดับสินค้าแบบนี้แล้วนะครับ ให้เรามาดูว่าก่อนที่เราจะเอาไปขายให้ลูกค้าเนี่ย เราอยู่ไหนบ้าง เพราะว่าตอนนี้เราวางตัวเป็นพ่อค้าคนกลางนะครับ เราวางตัวเป็นพ่อค้าคนกลาง แล้วลูกค้าเราเนี่ยอยู่ช่องทางไหนบ้าง ให้เราไปนึกก่อน ทำยังไงให้สินค้าเราเนี่ยไปให้ลูกค้าเห็นเนาะ ซึ่งมันก็มีช่องทางหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Shopee Lazada Line My Shop อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งทุกวันนี้ Facebook ก็แยกได้หลายอย่าง ก็คือ Facebook Live Facebook Marketplace Facebook Group นะครับ ก็จะมี Facebook Ad Facebook Page อีกนะครับ TikTok ก็มี TikTok Live TikTok Shop TikTok Ad นะครับ มี Spark Ad มี Profile มี Affiliate ซึ่ง Shopee ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีพวกลงของแล้วก็ทำ Affiliate Promote Link Lazada ก็เหมือนกับ Shopee เลยนะครับ Line ก็จะเป็นเก็บฐานลูกค้าจากช่องทางต่างๆมาก็ได้นะครับ หรือว่าเราสะสมฐานลูกค้าพวก Line Open Chat Line My Shop หรือว่า Line OA นะครับ ซึ่งก็ทำ CRM กับลูกค้าได้ ซึ่งช่องทางนี้นะครับ มันจะเป็นช่องทางที่ลูกค้าเราอยู่ เราก็แค่เอาสินค้ากลุ่มนี้ไปกระจายในช่องทางต่างๆ แต่ทีเนี้ยก่อนที่เราจะไปกระจายเนี่ย ระหว่างทางเนี่ยเราต้องมีความรู้อะไรบ้างนะครับ มันไม่ใช่ว่า <coughs> เราหาสินค้าแล้วก็เอามาถ่ายรูปแล้วก็เอาไปวางขายนะครับ แล้วจะมีคนรอซื้อมันไม่ใช่นะครับ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แล้วยิ่งเราทำช่องทางฟรีเนี่ย เราต้องใช้ความ อดทน ความพยายามค่อนข้างเยอะเนาะหนึ่งเลยระหว่างทางเนี่ยเราต้องมีความรู้อะไรบ้างนะครับ ทักษะที่จำเป็นต่อการขายออนไลน์นะครับ ก็คือหนึ่งเลย Marketing ก็คือการตลาด เราต้องรู้การตลาดการวาง funnel อันนี้อาจจะไม่จำเป็นนะครับ มือใหม่เนี่ย ถ้ามือใหม่นะครับ ผมแนะนำต้องเข้าใจเรื่องการทำคอนเทนต์แล้วก็การทำกราฟิก การตั้งราคา 3 อย่างพอ อย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจนะครับ มือใหม่ เริ่มต้นเลยทำคอนเทนต์ให้มันหยุด เพราะว่าการขายออนไลน์เนี่ยมันคือการขายรูปภาพแล้วก็ขายวิดีโอนะครับ ถ้ารูปภาพห่วยวิดีโอห่วยเนี่ยฐานลูกค้าไม่ชอบอย่างเงี้ย กลุ่มลูกค้าเราไม่ชอบทำคอนเทนต์ไม่ตรง target เนี่ยเขาก็ไม่ซื้อนะครับ เนี่ยถ้าเรา มีความรู้เรื่องคอนเทนต์ด้านกราฟิก แล้วก็เรื่องของการตั้งราคาแล้วก็ปิดการขายแค่นี้พอนะครับ เรื่องของกลยุทธ์ keyword SEO อะไรพวกนี้ไม่ต้องสนใจ แต่ว่าเรื่องของ keyword เนี่ย Shopee Lazada TikTok เนี่ยควรเรียนนะครับ keyword ก็คือพวกคำค้นหาอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเราตั้ง keyword ไม่ตรงเนี่ย คนก็จะค้นหาไม่เจอ เพราะว่าหลักการทำงานของ Shopee กับ Lazada ก็คือ ถ้าเรียงลำดับตามความสำคัญหนึ่งก็คือ keyword นะครับ keyword มาก่อน เช่นเราขายรองเท้า คนลูกค้าเข้าไปเขาก็จะพิมพ์ว่ารองเท้าก่อน พอพิมพ์คำว่ารองเท้าขั้นตอนที่ 2 ก็คือรูปภาพหน้าปกนะครับ เขาก็จะเจอรูปภาพหน้าปกทำให้เขาคลิกเข้าไป แล้วต่อไปก็คือรีวิว ซึ่งอันนี้มันก็จะเรียงลำดับตามความสำคัญ เราต้องเข้าใจบริบทของแต่ละแพลตฟอร์มนะครับ พอย้อนกลับมาในระหว่างทางนะครับ เราต้องศึกษาทักษะพวกนี้ให้มันได้แล้ว เอาแค่พื้นฐานก็พอนะครับ แค่นี้ก็หาเงินได้ละ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเทพทุกอย่าง เอาแค่พอรู้นิดๆหน่อยๆ แล้วก็เอาไปกระจายขายในช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Marketplace ซึ่งช่องทางนี้ผมแนะนำฟรีเหมือนกันนะครับ มันมีทั้งหมด 77 จังหวัด เราสามารถลงได้ทั้ง 77 จังหวัด สามารถแยกย่อยลงตามอำเภอได้นะครับ ซึ่งคนในบริเวณนั้นเขาจะเห็นสินค้าเราแสดงที่ Marketplace ในของจังหวัดนั้นนะครับ แล้วก็ Facebook Group Facebook Group เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มซื้อขายเฉพาะทาง ซึ่งก็จะมีพ่อค้าแล้วก็ลูกค้าค่อนข้างเยอะ ให้เราเลือกกลุ่มที่ Active นะครับ เดี๋ยวผมจะมา รีวิวหรือว่าสอนในแต่ละขั้นตอนในคลิปถัดๆไปนะครับ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้นะครับFacebook Group แล้วก็ Facebook Live Facebook Live เนี่ยผมจะไม่ได้ทำนะครับ แต่ว่าผมจะทำ Facebook Marketplace Facebook Group แล้วก็ Facebook Fanpage เพื่อยิง ad นะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือ TikTok นะครับ TikTok เนี่ยที่ผมแนะนำตอนนี้ก็คือง่ายมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Shop TikTok Live นะครับ TikTok Ad ก็ง่ายนะครับ ยิง ad ง่ายกว่า Facebook นะครับ ก็แนะนำมากน้องใหม่มาแรงนะครับ Shopee Lazada ลงไว้ไม่เสียหายนะครับ เปิดทีเป็น 10 ล้านก็ได้นะครับ ลงสินค้าทิ้งไว้ไม่ได้ขายก็แค่เท่าทุน แต่ถ้าได้ขายเรากำไรนะครับ Line นะครับ Line เนี่ยผมจะยังไม่ได้พูดถึงเนาะ ซึ่งถ้าเป็นภาพรวมของการตลาดแบบเริ่มต้นเลยก็คือ 1 หาสินค้าไปให้ลูกค้า ถ้าโมเดลง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเราจะอยู่ตรงกลาง สินค้าอาจจะอยู่ที่ไหนสักแห่ง เราก็แค่เป็นตัวเชื่อมระหว่างสินค้ากับลูกค้าเข้าด้วยกัน เช่น หลายๆคนเนี่ยเขาเรียกว่าโมเดล flipping นะครับ เราเอาสินค้าออฟไลน์เนี่ยกลุ่มสินค้าออฟไลน์ที่จะเป็นการทำธุรกิจรูปแบบเก่าเนี่ยเขาจะยังทำการค้าออนไลน์ไม่เก่ง เราเนี่ยถ้ามีความสามารถเนี่ยก็ไปดีลกับร้านค้า แล้วเอาสินค้าไปขายเนี่ยส่งให้ลูกค้าได้เลยเนี่ยบางทีร้านค้าเราเนี่ยบางทีร้านค้าเขาก็จะส่งให้เองเลยนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะไปดีลรูปแบบไหนเนาะ เนี่ยพอเราเป็นแบบนี้แล้ว เราก็ไปหา ร้านค้านะครับ หาสินค้ามาให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านออนไลน์ ถ้าออนไลน์เนี่ยผมแนะนำให้เอารูปมาก่อนนะครับ ถ้าออฟไลน์ก็ไปถ่ายรูปก่อน ขายได้ค่อยสั่งซื้อ อย่าเพิ่งไปกังวลว่าลูกค้าเขาจะรอไม่รอนะครับ มันมีวิธีแก้เยอะมากนะครับ ว่ากลัวลูกค้าไม่รออย่างเงี้ย เราก็แค่โทรไปบอกว่าตอนนี้ของหมดก็ได้ เป็นการทดสอบตลาดนะครับ เราจะไม่มีทางรู้ว่าตัวไหนสินค้าตัวไหนขายได้ในช่องทางไหนนะครับ จนกว่าเราจะทดสอบ หลังจากที่เราได้สินค้าแล้ว เราก็ต้องเอาไปขายในช่องทางอื่นๆ ช่องทางที่ผมแนะนำก็มี Facebook TikTok Shopee Lazada นะครับ เพราะว่าตอนนี้กลุ่มลูกค้าเราจะอยู่ที่นี่เยอะมาก แล้วทักษะที่เราควรจะมีก็คือ ทักษะคอนเทนต์ การตั้งราคากราฟิก แล้วก็ปิดการขาย ถ้าใครอยู่สนใจที่ Shopee กับ Lazada ก็ควรจะเรียนรู้เรื่องของ keyword กับการแต่งรูปแค่นั้นพอ 2 อย่างพอนะครับ keyword กับแต่งรูปนะครับ keyword คือทำให้คนเห็น แล้วก็รูปภาพทำให้คนคลิกเข้ามานะครับ แล้วราคากับข้อมูลภายในเนี่ยจะทำให้คนตัดสินใจซื้อ พอลูกค้าซื้อสักพักมันจะมีรีวิว พอมีรีวิวเนี่ยคนต่อไปเข้ามาก็จะตัดสินใจซื้อง่ายยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะก็จบไปแล้วนะครับ นี่ก็คือภาพรวมจุดเริ่มต้นของการขายออนไลน์ที่เราสามารถทำตามได้ แต่ว่ารายละเอียดเชิงลึกแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันก็จะมียิบย่อยออกไปอีกนะครับ ก็ลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ แต่อันนี้ผมมาพูดถึงภาพรวมให้พวกเราเห็นนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะเอาแต่ละวิธีมาพาพวกเราทำนะครับ ก็กดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ